อันนี้เป็นเป็นผ้าห้องเข้านะครับ เข้านึ่งผ้านึ่งเข้านะครับ บีบ บีบอันนี้บีบอย่างยัดน้ำ สวัสดีครับผมวันนี้เนาะ ผำนี่ ซื้อมาตะกี้สี่สิบบาท ได้โคตรเยอะนะวันนี้ คั่วไหมครับคั่วมันก็แม่ คั่วผำเนาะเดี๋ยวคือแม่โชว์ฝีมือนะครับ เครื่องแกงก็ประมาณนี้เนาะ มีอย่างพริกแห้งนะครับ ใบมะกรูด อันนี้จะเป็น หอมขาวหอมแดงกระเทียมนะครับเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นรสดีนะครับชูรสเกลือ กะปินะครับแล้วก็น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวนะครับมีประมาณนี้นะครับเครื่องตีจะเนี่ยวันนี้ อ่ะเดี๋ยวเอาผำไปล่างนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการล่าง ก่อนอื่นนะครับต้องเอาผ้าขาว
กำนี่กำนี่ กำนี่
นี่ ย่ำใส่เปียงเปียงปุ่นเนาะ สี่สิบบาทนะครับ มันสะอาดอยู่แล้วจริงๆ
ฮะที่ช้อนแต่นี่
อันนี้เป็นเป็นผ้าห้องเข้านะครับเข้านึ่งผ้านึ่งเข้านะครับ อืม
น้ำนี่มันที่นี่เนี่ย ผ้าตัวไหนเนี่ย เนี่ยเนี่ย
เออน้ำดำเลย กี่รอบอ่ะ
เนี่ย
เอาจนมันขาวอะ รอบที่สองครับ มาละให้ตัวจุนมาละ มาละมาละไอตัวจุน <laughs> มันยังดำอยู่เลย
กำนี่ได้ไหมก็ซ้อนทีๆนะ
อันนี้รอบที่สองยังดำอยู่เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเลย เอาละ นี่รอบสาม รอบที่สี่แล้วนะครับ มัน ล้างยากขนาดนี้เลยกันนี่ หมดแล้วไหม บีบ บีบอันนี้บีบอย่างยัดน้ำ
ด้านหน้ามันกะ
มันมันเหมือนเตาก่อ
เอาไว้ยางกะเต้าไปผมยางกะ
ฮะ เตาก็คือเตาก็คือเตาผำก็คือผำ
น้องบิบ นี่ไม่เห็น
อ่ะ อ่ะ แล้วแล้วกันเดี๋ยวนี้ มา เดี๋ยวทำการบีบกันครับ มันสีเขียวน่ากินขนาดเลยนะ มันมันมันเป็นมันเป็นเม็ดเม็ดก็ไหม เออมันเป็นเม็ดเม็ดอีเนาะ เท่ากินดิบได้ก็
ไปกินตามยึดนะ
<laughs>
เอาตามมาที่กะ
อ่ะตามเครื่องแกงเนาะ เกลือป่นนะครับเกลือเกลือป่นเกลือเม็ดก็ได้ อ่าเล็กน้อยนะครับกะเอานี่พริกแห้งนะครับพริกแห้งพริกแห้งก็กะเอา อันนี้ก็กระเทียมหอมแดงแล้วก็จะไข่นะครับเนาะ ใส่ไปเลย นี่อย่างนะฮะ กะปินะครับกะปิ ปิสักนิดหน่อยนะครับ ทีนี้จะตำให้มันแหลวเลยนะครับ ไอ้ไอหมี นี่ครับพริกแกงเขาเนาะ โอ้ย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 ครบ
น่ากินเลยก็คือให้มัน
ใส่น้ำมันพืชเข้าไปนะครับ แดดส่งนิดหน่อยนะครับ นี่ใส่กระเทียมตุบนะครับฆ่าน้ำมันก่อนนะครับ ใส่พริกแกงลงไปนะครับ อันนี้ต้องพัดจนมันสุกเลยก็ไหม พัดให้หมูมันสุกก่อนนะครับ ค่ะกินขึ้นหูดัง ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะครับน้ำมันหอยนิดหน่อยนะครับ อ่า ผำ มันนักไปก็ใส่น้อยเดียวก็ได้แล้วไหม แต่ปอกกินนักนะ เอาละใส่ ชูรสนิดหน่อยนะครับ รสดีนิดหน่อย มันหยอบกว่านี่ไหม
มันก็เหนียวอย่างนี้จ้ะ พอละ
ล้ำแล้วกะ
เยี่ยมเยี่ยม
อันนี้สุกแล้วกะ
อืม เอาใบมะกรูดมาใส่
ใส่ใบมะกรูดนะครับให้มันหอมเนาะ ใบมะกรูดซอยนะครับ ซอยซอย กินขึ้นหูดังเลย
พี่แค่ขนม มาช่วยกันมา
เรียบร้อยครับเรียบร้อย อืม คั่วผำนี่ก็
อืม
นี่ครับคั่วผำ คั่วผำ สุดยอดสุดยอด หอมสวยครับหอมสวย กินข้าวไหม เดี๋ยวจิ้มก่อน จับแล้วเหรอ ก็ ไม่เหมือน มันเขากินแกนอย่างเลยเนาะ
อ่านกับใช้แผลๆว่าไง
แกนกลมๆน้อยๆ สีน้ำดิ
น้ำ
ก็ไม่เอาจัง
น้ำใช้น้ำไปทาน
อย่าง
ผักน้ำมันจะออกมา
น้ำตีพำนะ นี่เนาะน้ำมันออก เนี่ยน้ำ เวลาคั่วห้ามใส่น้ำ
ถ้าจะคั่วจะน้ำแห้งก็ได้
คั่วคือคั่วมันมึนเลย
แข็งๆเลยนะ
ทำห้ามเอาน้ำนะ
แค่น้ำมันละ
อืม แต่จะคนมักเนาะ งอเดียว อืม มันกรุบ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 อ่ะ มอก
ร้านชอบกินเขาบอกมันเอา
อืม ดังไว้ นึกว่ามันเหมือนเตาอะเหมือนเนาะ
เอาให้ไปกินกันอยู่เป็นแมง
จะได้
สลบ
เตานี่เขาเลี้ยงเหรอ
ไม่เรื่องมันเอากับนางหลวงเนาะเนี่ย ตรงกับน้าเหรอ
น้าตัวยาเห็นเนาะ
อืม นางหลวงครับเอานางหลวงเอา เอาลงมาตั้งกลาง
สักวันซื้อมาเนี่ยเนาะ
แม่มันจะกิน
มันเนี่ยอย่างได้ของ
ตอนจะกินทุกคน ไปสรุปลงไปรู้สึกนะเป็นแมงแดงๆอย่างขี้เดียนน่ะ
อ๋อ
เอาย้ำแล้ว
มันก็ ไปกิน
เป็นพยาธิเป็นพยาธิ
น้ำเดียวนี้มันไม่ค่อยสะอาดเนาะ ครับ อืมอืมกิน
อืม อร่อย
กินมันแก้วนึ่งกับข้าวอยู่
แล้วงานวันนี้ขาดงานไปเป็นวันนึง นี่ว่าสักชั่วโมงก็แล้ว
อืมเนาะ ปอมากกว่านี้
ก็ยังเหมือนกันกินดิ
ลำดีเนาะ ห่อนกินอุ่นๆห่อนๆเนาะ อืม เกี่ยวหม่อนนะเพลิน ความรู้สึกเหมือนเขากินกับ ไข่แมงมันเนี่ยเนาะมันจะแตกตุ๊บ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  เหมาะ
เออพริกแดงหน่อยๆเนาะแข็ง
อิ่มเหรอ เอาละ เพราะครับ ก่อนหนัก อิ่มเหมือนกันนะครับ โอ้หม้อเมนูนี่ อืม หม้อแต่ อืม สุดยอดครับ เมนูนี่
ก็แดงแล้ว
ฮะ
เรื่องกี่ก็แดงแล้ว
มาคืนมากะ
ทำงานมา
ไปก่อน อืม อ่ะ โอเคครับ คั่วผำ สูตรคุณแม่หม้อนะ
มุกกองถ้วยก็
ก็แม่ก็แบ่งไว้ข้างนอกได้
ได้
อ่ะ ปิดคลิปใหม่ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ คั่วผำเนาะครับเนาะ เมนูตีผมก็เคยกินกำเตือนนะหลายๆคนอาจจะเคยกินแล้วล่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็ลำลากันไปก่อนนะครับผม
ฉันอยู่ตรงนี้ จะคอยคิดถึงเธอ ห่วงใยที่อยู่ไม่ไกล